สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้มารีวิวกองทุนนะครับ เป็นกองทุนที่จริงๆเนี่ยก็อาจจะมองว่าเป็น global bond ก็ได้นะครับ หรือว่าพันธบัตรหุ้นกู้ต่างชาตินะครับ ตราสารหนี้ต่างชาตินะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจริงๆเนี่ยมันแอบมองเป็นกองทุนรวมแบบผสม กองทุนรวม mix mix fund ก็ได้นะครับ เพราะว่าภายใต้กองทุนนี้ตัวหลักของเขาเนี่ยคือ global bond นะครับ แต่มันก็ยังมีพวก global stock นะครับ global equity หรือว่าหุ้นโลกอยู่ภายใต้ด้วยนะครับ มี property ที่เป็นแบบ global ด้วยนะครับ กลายเป็นว่าค่อยๆผันตัวมาเป็นเรื่องของกองทุนรวมผสมไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นกองทุนรวมผสมแบบสินทรัพย์ทั่วโลกนะครับ ตัวนี้นะครับชื่อว่า TGINC ตรงนี้นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าในรายละเอียดของกองทุนนะครับ มีกลยุทธ์แบบไหนนะครับ หลังจากนั้นเราก็พาไปดูกราฟครับว่าไอ้ณวันนี้ global เนี่ยมันไปได้ไกลขนาดไหนแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะยังลงทุนเนี่ยตอนนี้ยังเหมาะสมอยู่ไหม หรือว่ามันตกรถไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญนะครับของกองทุนเปิด Tisco Global Income Plus นะครับ ซึ่งอัปเดตล่าสุดเนี่ย เจ็ด สิงหาคมนะครับ ถือว่าใหม่สุดๆเลยนะครับ เพิ่งผ่านมาได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะครับ โอเค ลองอ่านกันนะครับว่าตัวนี้นะครับ ตัวชื่อว่า TGINC นะครับ ตัวนี้เป็นชนิดสะสมมูลค่าก็เลยเป็นขีด A นะครับว่า TGINC เนี่ยตัวนี้นะครับ Tisco Global Income Plus เนี่ยตัวนี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ลองมาดูกันครับว่าเป็นกองทุนรวมที่ใช่ที่เราคิดไว้หรือเปล่านะครับ กองทุนรวมนี้เป็นกองทุนรวมผสมนะครับ เป็น Fund of Funds นะครับ ซึ่งมีความเสี่ยงต่างประเทศเพราะเป็น global นะครับ ลงมาดูข้างล่างครับกำลังลงทุนอะไรกันบ้างนะครับ นโยบายการลงทุนนะครับเขาบอกว่าจะลงทุนนะครับหรือมีไว้ซึ่งหน่วยของกองทุนรวมต่างประเทศนะครับ และหรือ อี ที เอฟ ต่างประเทศในภูมิภาคต่างๆ ทั่วโลกนะครับ นี่คือความหมายของ global นะครับ ซึ่งกองทุนรวมต่างประเทศ และหรือกองทุนรวม อี ที เอฟ ต่างประเทศเนี่ยมีนโยบายการลงทุนในหลักทรัพย์ หรือทรัพย์สินหลายประเภทนะครับ เช่น ตราสารทุน และหรือตราสารหนี้ และหรือตราสารกึ่งหนี้กึ่งทุนนะครับ นอกจากนี้กองทุนอาจจะลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะครับ Trust นะครับก็คือ REIT เนาะแล้วก็โครงสร้างพื้นฐาน Infrastructure Fund ทั้งในและต่างประเทศ หรือคือเขาก็เขียนไว้ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับก็และหรือนะครับ ทีนี้กองทุนเนี่ยจะลงหน่วยลงทุนเนี่ยรวมกันไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เป็นข้อความแรกนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าจะลงทุนอย่างน้อย สอง กองทุนนะครับ ก็เป็นที่มาของ Fund of Funds นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห ลงหลายอย่างจริงไหมลงหลายอย่างมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าการลงทุนในกองทุนแต่ละประเภทนะครับ รวมถึงน้ำหนักการลงทุนเนาะสัดส่วนนะครับเขาบอกว่าอยู่ที่นโยบายอยู่ที่ดุลพินิจของบริษัทจัดการนะครับ หรือของผู้จัดการกองทุนนั่นแหละ ให้มันเหมาะสมตามสภาวะการนะครับ หรือสภาวะการลงทุน การคาดการณ์การลงทุนในแต่ละขณะนะครับ ซึ่ง อยากจะเรียกตรงนี้ว่า thematic ก็ได้นะครับ หรือว่ามีการมีธีมถูกไหมธีมตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของยาใช่ไหมเพราะว่าเรารอคาดหวังวัคซีนธีมในอนาคตอาจจะเป็น ไอ ที กลับมาอีกครั้งนะครับ หรือธีมในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์จะกลับมาอะไรเงี้ยเขาจะมีการใช้ดุลพินิจของทีมบริหารนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็น active management แน่ๆแหละนะครับ ขอข้ามไปข้างล่างก่อนเนาะ ตรงนี้เป็น active management แน่ๆนะครับ ซึ่งตรงนี้มันมันก็อยู่ที่ว่าเราไว้ใจให้เขาบริหารจัดการแบบนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งมันจะสะท้อนผลออกมาเนี่ยไปที่ performance หรือผลการดำเนินงานของกองทุนนะครับ เราก็ต้องไปดูครับว่าในแต่ละปีเนี่ยเขาสามารถที่จะคาดการณ์ภาวะหรือสภาวะการต่างๆเนี่ย ถูกหรือเปล่า ถ้าถูกมันก็แสดงออกมาโดยการที่ได้กำไรนะครับ แต่ถ้ามันผิดทาง แล้วออกมาแพ้ benchmark อย่างเงี้ย อันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสมนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดกันครับว่าการลงทุนของเขาแบบนี้ ซึ่งมันเป็น asset allocation แหละ เท่าที่ดูข้อข้อความนะครับ เพราะว่าลงตราสารทุน ตราสารหนี้นะครับ อสังหาริมทรัพย์ REIT Infrastructure Fund ลงได้หมดเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นแบบ asset allocation นะครับ กองทุนรวมนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ รับความผันผวนด้านราคาของกองทุนรวมต่างประเทศได้นะครับ และหรือพวก อี ที เอฟ ต่างๆ ที่อยู่ในต่างประเทศได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันมีความเสี่ยงใช่ไหมเรารู้กันดีว่าการลงทุนในต่างประเทศมีความเสี่ยง เพราะว่าอ่ะถ้ามันมีปัญหาทางการเงิน มีปัญหาทางการเมือง เราอาจจะไม่สามารถเอาเงินกลับเข้าประเทศได้นะครับ นี่ก็เป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาเนาะ เป็นความเสี่ยงนะครับ ซึ่งมันอาจจะปรับตัวสูงขึ้นก็ได้นะครับ ในทางที่ดี หรือขาดทุนมันเป็นไปได้หมดนะครับ ส่วนที่ สอง คือสามารถลงทุนระยะกลางถึงยาวได้นะครับ โดยคาดหวังผลตอบแทนให้มากกว่าตราสารหนี้นะครับ ก็ตราสารหนี้เดี๋ยวนี้ก็ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ก็เก่งแล้วนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ลงทุนควรมีความสามารถนะครับ แล้วก็ความเข้าใจที่ยอมรับความเสี่ยงในต่างประเทศได้ด้วยนะครับ รวมถึงรับผลตอบแทนนะครับ เป็นหน่วยลงทุนเป็นหลักเป็น total return นะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นแบบ A ใช่ป่ะ เป็น accumulate นะครับ ก็คือว่าสะสมมูลค่า เพราะฉะนั้นนี่มันไม่มีการปันผลนะครับ เราจะปันผลเราก็ขายเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราสะสมมูลค่าไปเรื่อยๆให้มันโตนะครับ ก็เหมาะกับคนที่ต้องการ growth นะครับ เช่น first jobber นะครับ หรือว่าคนที่ต้องการที่จะค่อยๆพัฒนาในส่วนของการลงทุนให้มันโตขึ้นนะครับ ทีนี้กองทุนนี้ไม่เหมาะคนที่ต้องการเงินแน่นอนนะครับ หรือว่าจำนวนของ performance ผลตอบแทนที่มันมั่นคงแน่นอนไม่มีให้นะครับ คุณต้องระวังอะไรเป็นพิเศษนะครับ เขาบอกว่ามีการใช้สัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับ ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการกองทุนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับหลักๆก็คือ หนึ่ง มันมีเอาไว้บริหารจัดการกองทุนนะครับ ส่วนที่ สอง คือเป็นเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยงอัตราการแลกเปลี่ยนของค่าเงินต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับ การที่มีลงต่างประเทศปุ๊บเนี่ย การใช้ตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้าพวก derivative ต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ไม่มีอะไรที่มันแปลกนะครับ กองทุนรวมกระจุกตัวอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ หรือว่าจริงๆก็คืออเมริกาแคนาดาแถวๆนั้นนะครับ ผู้ลงทุนควรจะกระจายการลงทุนความเสี่ยงของพอร์ตด้วยตัวเราเอง เน้นย้ำนะครับ asset allocation หรือว่า regional allocation เนี่ย เราเป็นคนทำนะครับ ถ้าเกิดกองนี้เป็น asset allocation สิ่งที่เราต้องทำก็คือ regional allocation หรือว่าการกระจายตัวในภูมิภาค การกระจายตัวในประเทศนะครับ อันนั้นเป็นหน้าที่ของเรานะครับ อันที่สองครับเขาบอกว่ากองทุนอาจจะลงในสัญญาซื้อขายล่วงหน้านี้เราพูดไปแล้วนะครับ ซึ่งในอีกอันนึงก็คือในส่วนของตราสารหนี้นะครับ ก็บอกว่าตราสารหนี้เนี่ยกองทุนอาจจะ ไปลงทุนในพวกตราสารที่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่เราสามารถลงทุนได้ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า non investment grade นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเพิ่มความเสี่ยง ความเสี่ยงในการที่ถูกผิดนัดชำระหนี้นะครับ คือเราเป็นเจ้าหนี้ เขาเป็นลูกหนี้นะครับ มีโอกาสที่เขาจะเบี้ยวเรานะครับ เพราะมันเป็น non investment grade มันระดับมันลงมานะครับ ทีนี้อาจจะมีอีกอันหนึ่งครับ พวกตราสารหนี้ที่ไม่ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือเลย เรียก unrated นะครับ หรือคนที่เป็นหลักทรัพย์ที่ไม่มีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เลย unlist นะครับ พวกนี้ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปนะครับ แต่ว่ามันก็ได้ผลตอบแทนที่สูงไงนะครับ เช่นอะไร บริษัทที่เป็น เอส เอ็ม อี ที่ยังไม่เข้าตลาดอย่างเงี้ยนะครับ ขอกู้หน่อยนะครับ เขาก็ต้องจำเป็นต้องให้ดอกเบี้ยสูงๆใช่ไหม แต่ว่าความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้มันก็จะสูงตามไปด้วย เพราะว่าขนาดของบริษัทมันไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ผลงานในการดำเนินงานก็อาจจะไม่ได้ดีมากนัก แต่ต้องการเงินนะครับ อ่ะ ถัดไปกองทุนอาจจะลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเพื่อป้องกันอัตราความแลกเปลี่ยนเนาะอัตราเสี่ยงนะครับ ก็ปกติครับอย่างที่พูดไปนะครับกรณีมีแนวโน้มว่าจะขายคืนเกินสองในสามของจำนวนหน่วยทั้งหมดเนี่ยอาจใช้ดุลพินิจในการที่จะปิดกองทุนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อความปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กองทุนนี้ไม่ได้ขายให้กับบุคคลที่เป็นอเมริกันนะครับ ยู เอส person นะครับ นี่ก็ตามกฎหมายเนาะที่ประธานาธิบดีทำออกมานะครับว่าห้ามไปลงทุนในตลาดต่างประเทศนะครับ เขาต้องลงทุนในตลาดตัวเองอย่างเดียวนะครับ ถัดไปครับเรื่องของแผนแสดงความตำแหน่งความเสี่ยงนะครับของกองทุนรวม ตัวนี้อยู่ที่เสี่ยงปานกลางค่อนข้างสูงนะครับ จริงๆแอบมองว่าตรงนี้มันเป็นกองผสมก็ได้นะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยรายละเอียดมันเหมือนกับมีหลายสินทรัพย์อยู่ภายใต้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูข้างล่างว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนจะไปดูสินทรัพย์นะครับ ลองดูปัจจัยความเสี่ยงกันนิดนึงนะครับ เขาบอกว่าความผันผวนนี่อยู่ที่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ก็ผันผวนนะครับ ผันผวนจริงๆนะครับ แล้วก็แต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นปกติถูกไหม เพราะว่าจริงๆทุกวันนี้พวกหุ้นล้วนๆเนี่ยถูกขยับมาตรงนี้หมดแล้วนะครับ แทบไม่มีอยู่ใน สิบถึงสิบห้า แล้วนะครับ ตัวนี้มันยังมีอาจจะมีพวกตราสารหนี้นะครับ พันธบัตรต่างๆ ที่ช่วยดึงให้พอร์ตมันไม่ผันผวนมากนักอยู่นะครับ ก็ใช้ได้ครับ ส่วนตัวก็มองว่าอยู่ตรงกลางแบบนี้มันก็เหมาะสมแล้วสำหรับกองทุนรวมแบบผสมนะครับ การกระจุกตัวในผู้ออกตราสารน้อยนะครับ แปลว่าหุ้นเยอะนะครับ หรือสินทรัพย์ภายใต้ออกมาเยอะนะครับการกระจายตัวในกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ ก็น้อยนะครับ ต่ำกว่า ยี่สิบ ก็ถือว่าน้อยนะครับ การกระจุกตัวรายรวมประเทศ อันนี้อยู่ที่ ยี่สิบถึงห้าสิบ นะครับ ซึ่งเขาบอกไว้ว่าเป็นทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ก็ตามที่รายละเอียดบอกเลย แปลว่าลงทุนเนี่ย คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่า global เนี่ยนะครับ ในโลกเราเนี่ย ทุกๆ index ที่เป็น global นะครับ มักจะมีอเมริกาเป็นเบอร์หนึ่ง นะครับด้วยตลาดทุนของเขาเนี่ยมันอยู่มายาวนานเป็นร้อยปีใช่ป่ะแล้วก็บริษัทใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปจดทะเบียนในอเมริกาเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันมีตลาดหลักทรัพย์ไม่ทั่วทั้งโลกนะครับก็จะมีแค่อเมริกาเป็นหลักๆเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทใหญ่ๆมักจะอยู่ในอเมริกาซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้สัดส่วนของอเมริกามันเยอะไปด้วยนะครับเรื่องของการป้องกันอัตราการแลกเปลี่ยนของค่าเงินนะครับก็เป็นดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนะครับเขาบอกว่าเอ่อประมาณโดยทั่วไปนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าจริงๆนี่เกือบทั้งหมดแล้วนะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับยอดเยี่ยมเลยนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของ portfolio กันบ้างสัดส่วนของประเภททรัพย์สินที่ลงทุนนะครับมีหลากหลายมากมายนะครับซึ่งเอ่อน่าจะมีตารางมั้งผมขออ้างอิงจากตารางแล้วกันนะครับตัวแรกคือ PIMCO Fund นะครับตัวนี้เป็นเอ่อถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับเป็นตราสารหนี้นะครับเป็นหุ้นกู้ที่เป็น global นะครับ ตราสารหนี้หรือหุ้นกู้นะครับหุ้นกู้ต่างประเทศนะครับซึ่งเป็นเอ่อคำนี้เนาะ income fund ตรงนี้คือพวกตราสารหนี้นะครับเอ่อแล้วก็เป็นของ PIMCO นะครับซึ่งตัวนี้เป็นยอดฮิตนะผมบอกเลยเป็นตัวยอดฮิต ซึ่งน่าสนใจนะครับน่าสนใจที่เอาตัวนี้เข้ามาเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่หลายกองทุนหยิบยกขึ้นมาแล้ว performance เขาดีนะครับตัวนี้ สี่สิบเก้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้ผมมีข้อมูลอยู่ประมาณหนึ่งนะว่าน้ำหนักที่เยอะที่สุดคือ ยู เอส เอ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาพูดถึงแหละว่าการลงทุนเนี่ยมันหนักอยู่ในอเมริกานะครับถัดไปคือ Wellington Global Quality Growth Fund นะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นหุ้นนะครับหุ้นเอ่อหุ้นโลกนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นนะถ้าเกิดผิดนี่ขออภัยด้วยนะครับพอดีผมไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของกองทุนที่เป็น Master Fund มานะครับก็อ่านไปตามในหนังสือชี้ชวนที่มันมีแหละนะครับอันนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็มี Global Real Estate ของ Janus นะครับก็ก็ใช้ได้นะผมว่าเน้น global จริงๆนะครับของไทยมีอะไรบ้างกองทุนกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมดิจิทัลนะครับหรือว่า ดี ไอ เอฟ นะครับ Digital Infrastructure Fund นะครับก็ ก็เป็นปกติสำหรับพวกกองทุนรวมผสมแหละชอบหยิบยกเข้ามานะครับแล้วก็มี ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ Premium Growth ก็ของ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับของไทยเหมือนกันนะครับก็สัดส่วนประมาณนี้ก็ global ก็เยอะนะครับก็ดูดีนะครับรอดู performance แล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ๋อนี่ไง เขามีรายละเอียดของ Master Fund ให้นะครับ PIMCO นะครับใช่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นพวกหุ้นกู้ตราสารหนี้นะครับซึ่งก็ลงทุนใน sector ที่อันนี้เป็น duration เป็นปีนะครับก็ ไม่ได้ไกลมากนักนะครับก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำหนักนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นพวก สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ยก็จะเป็นพวกพันธบัตรเป็นอะไรที่มันค่อนข้างแน่นอนนะครับถ้าเป็นพวก corporate นะครับหรือว่าเอกชนเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของ หนึ่ง ปีถึง ห้า ปีโดยประมาณนะครับถัดไปนะครับ Top Industrial นี่ครับก็เป็นแบงค์นะครับกลุ่มแบงค์เป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยความเอ่อความ ความนิ่งความน่าไว้ใจมันก็พอพอจะมีเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ Electric Utility นะครับ Financial Technology นะครับ หลังจากนั้นก็เป็นกลุ่มเล็กๆ ย่อยๆ แหละนะครับ ก็ใช้ได้ครับ ดูน่าสนใจดี เพราะว่าตัว PIMCO เนี่ยผมก็เคยลงทุนอยู่นะ ก็ยังดีอยู่นะครับ ใช้ได้นะครับ ช่วงโควิด สิบเก้า ลงไปเยอะแต่ก็ยังใช้ได้นะครับ ตัวนี้ Global Quality Growth นะครับก็เป็นเอ่อน่าจะเป็นหุ้นนะครับเนี่ยเพราะเป็นเปอร์เซ็นต์ equity นะครับ ก็ลง ไอ ที เยอะครับ สีน้ำเงินคือ fund นะครับ แล้วก็สีฟ้าคือ benchmark นะครับ North American กับยุโรปเป็นหลักนะครับ แล้วก็มี อี เอ็ม Emerging Market ประเทศกำลังพัฒนาประเทศเกิดใหม่ พอสมควรนะครับ ก็เน้น megatrend เลยเนาะ ไอ ที Healthcare นะครับ แล้วก็มีอื่นๆนะครับ ก็สัดส่วนดีครับใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นเบื้องหลังของกองทุนรวมหุ้นหุ้นโลกนะครับ ในไทยหลายกองเหมือนกัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Top Holding มีอะไรบ้าง Apple Microsoft Amazon Alphabet ก็คือ Google นะครับ Facebook Tencent เอ่อ United Health นะครับ Alibaba Adobe ไต้หวัน Semiconductor นะครับ รู้จักกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ได้นะครับ ลงมาข้างล่างค่าธรรมเนียมกันบ้างนะครับ ในส่วนของค่าธรรมเนียมเก็บจริงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าหก นะครับ เพดาน ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถามว่าเยอะไหมเอ่อก็ไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่ามันเป็น asset allocation ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ แต่ว่าคุ้มกับผลตอบแทนหรือเปล่า เพราะว่าสัดส่วนที่เยอะที่สุดมันคือ PIMCO ใช่ป่ะ ซึ่งเป็นตราสารหนี้โลกนะครับ ซึ่งเอ่อความน่ากลัวก็คือว่าพวกตราสารหนี้พวกนี้ performance ถ้าเทียบกับหุ้นเนี่ยมันน้อยกว่านะครับ แต่การเก็บค่าธรรมเนียมแบบนี้ก็ต้องดูว่ามันมันมันพอกันหรือเปล่านะครับ มัน work หรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูข้างล่างกันนะครับ ซึ่งตรงนี้มีค่า front end fee อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์อันนี้จุกๆเลยนะ ถือว่าเยอะนะครับ back end fee ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อการขายเนี่ยเวลาเข้าซื้อจะโดนชาร์จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีค่าบริหารจัดการอีก หนึ่งจุดสองห้าหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ไม่เบานะครับ ถือว่าไม่เบา ผลการดำเนินงานในอดีตนะครับ benchmark มีหลายตัวแน่นอนนะครับ ขออ่านไปทีละอันเนาะ อันแรก Bloomberg Barclays ยู เอส Aggregate Total Return Value Unhedged ยู เอส ดี นะครับ โอ้ ยาวมากนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้น่าจะเป็นตัวตราสารหนี้นะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอส ซี ไอ เอ ซี ดับเบิลยู ดี นะครับ ก็เป็น World Daily นะครับ ก็เป็นหุ้นนั่นแหละ หุ้นโลกนะครับ ก็สัดส่วนอยู่ที่เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มี FTSE นะครับ เป็น REIT นะ ก็คือกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานนะครับ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ดัชนีกอง trust ของไทยนะครับ พี เอฟ แอนด์ REIT ตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับ ผลตอบแทนนะครับ มีอยู่ สอง ปี หกหนึ่ง หกสอง นะครับ ปี หกหนึ่ง อันนี้แพ้นะครับ เนี่ย ปีนี้แพ้เพราะติดลบเยอะกว่านะครับ ปี หกสอง อันนี้ชนะนะครับ เกือบ สอง เท่านะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ซึ่งปีแรกเนี่ยผมไม่ค่อยติดใจหรอก เพราะว่าปีแรกส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ คือมันจัดตั้งไม่เต็มปีนะครับ มันมีโอกาสที่จะแพ้ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยอมรับได้อยู่นะครับลงมาข้างล่างกองทุนนี้เคยมีผลขาดทุนสูงสุดในรอบ ห้า ปีเท่าไหร่ maximum drawdown นะครับ ลบ ยี่สิบสอง จุดหกเก้าหก โควิด สิบเก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าเยอะไหมผมถือว่าน้อยนะถ้าเทียบกับกองหุ้นล้วนๆนะครับหุ้นล้วนๆเนี่ยน่าจะลบสี่สิบกันไปแล้วนะครับซึ่งตัวนี้ลบยี่สิบสองก็ถือว่าใช้ได้นะครับเรื่องของความผันผวนนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถือว่าน้อยมากนะครับพวกหุ้นเนี่ยตอนนี้ ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับทีนี้ลงมาดูในเรื่องของผลการดำเนินงานแบบปักหมุดกันบ้างนะครับว่าผลการดำเนินงานของกองทุนเทียบกับ benchmark เป็นยังไงนะครับตั้งแต่ต้นปีอันนี้ยังยังแพ้อยู่นะคือ benchmark เขาบวกไปแล้วแต่ว่าของเรายังติดลบอยู่นะครับแต่สามเดือนที่ผ่านมาเราบวกขึ้นไปเยอะมากนะครับ แปลกใจจังตั้งแต่ต้นปี ยังติดลบแต่สามเดือนเราบวกกว่าเขาต้อง สามสี่ เท่านะครับแปลกๆเนาะหกเดือนยังติดลบนะครับก็คือว่าเอาง่ายๆต้นปีมันมันมันติดลบแหละของเรานะครับพอมาบวกปลายปีก็คือยังแพ้อยู่นะครับ หนึ่งปีเป็นไง ศูนย์จุดแปดเจ็ด กับสามก็ยังแพ้นะครับทีนี้ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนล่ะนะครับกลายเป็นว่ามาชนะตอนท้ายนะครับตั้งแต่จัดตั้งกองทุนประมาณสักสองปีนะครับก็ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโอเคหรือเปล่านะครับ เออสำหรับผมนะครับผมว่าได้เท่านี้ อาจจะน้อยไปนิดนึงเนาะสำหรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นเช่น ต้องติดลบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าธรรมเนียมการซื้อหนึ่งไม้เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บริหารอีก หนึ่งจุดสอง กว่าเปอร์เซ็นต์ผมถือว่าน้อยไปนิดนึงเนาะถ้าได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังโอเคเนาะ ใช่ป่ะทุกคนคิดเหมือนกันไหมว่าถ้าเกิดสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเขียนดีๆหน่อย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอเคไหมผมว่า ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอเคนะถ้าเกิด สามจุดเจ็ดห้า นี่ก็อาจจะยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมพูดอย่างนี้กองทุนมันมาจัดตั้งในช่วงของปีที่มันเป็นวิกฤตด้วยนะครับแล้วก็จัดตั้งอยู่ในช่วงของเอ่อแนวโน้มภาพรวมโลกเนี่ยเป็นขาลงนะครับเพิ่งจะมาขึ้นได้เนี่ยก็คือหลังโควิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเขาได้ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าก็เก่งนะแล้วเราต้องรอดูยาวๆครับว่าสามปีห้าปีเนี่ยจะขึ้นมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดของเรื่องของผลการดำเนินงานนะครับอ๋อมีผลการดำเนินงานของกองต่างประเทศให้ดูด้วยนะครับก็พิมโก้ครับให้ดูอย่างนี้แล้วกันดูเฉพาะในส่วนของจัดตั้งกองทุนแล้วกันนะครับก็ ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมา ห้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยสวยสวยสวยงามนะครับแบบนี้นะทีนี้เอ่อภาพกราฟนะครับพิมโก้เนี่ยเป็นไง ขึ้นมาจากจุดข้างล่างเนี่ยขึ้นมาสวยงามมากนะครับโควิด สิบเก้า ลงไปเยอะนะครับลงมาเนี่ยเทียบเท่ากับเท่าไหร่ดี เทียบเท่ากับเราลงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซื้อปี สองพันยี่สิบ ตอนที่โควิด สิบเก้า เท่ากับซื้อตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับกว่า สองพันสิบเจ็ด จะขึ้นมาได้ขนาดนี้ชันต้องนานเนี่ยใช้เวลา สาม ปี มันลงในแค่ไม้เดียวนะครับแค่ช่วงเวลาเดือน สอง เดือนเท่านั้นนะครับแล้วกลับตัวได้ภายใน สองสาม เดือนอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเยี่ยม เห็นไหมมีความสามารถในการกลับตัวสูงนะครับเพราะนั้นผมว่าใช้ได้สำหรับพิมโกนะครับ เวลลิงตันกันบ้างตั้งแต่จัดตั้งกองทุน สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เยี่ยมไหม ผมว่าโอเคนะเทียบกับหุ้นโลกนี่ดัชนีหุ้นโลกนะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ เอ ซี ดับเบิลยู เนี่ย หุ้นโลกเนี่ยได้ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมาประมาณสักกี่ปีอะเขาจัดตั้งปี สองพันสิบสอง ก็ แปด ปีนะครับได้ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ต้องบอกว่าเยี่ยมมากนะครับสุดยอดนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ดีครับก็เขาไม่อยากเขาคือเขา balance ครับเขาเอาตัวกองตราสารหนี้มาเยอะไว้อยู่ที่ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมตัวที่เป็นพิมโก้แล้วเวลลิงตันเนี่ยมาเสริมอยู่แค่ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งผมว่ามันก็ดีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสามจุดเก้า มันก็คือ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ช่วยเติมเข้ามาละนิ่งๆนะครับเนี่ยสิบ เอ่อ สิบแปด ปีที่ผ่านมาได้จากกองทุนนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้จากตัวเมื่อกี้พิมโก้มันค่าเฉลี่ยมันอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ ห้า สี่ ยี่สิบ ก็ได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ บวกกันเนี่ยก็เลยได้ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับนี่วิธีการคิดเนาะอ่ะไล่ให้ใหม่นะครับ เขาบอกว่าตัวนี้สัดส่วนมันอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราคิดจากตรงนี้ห้าผมตีเป็นหกแล้วกันเอา หกเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย สัดส่วนก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หก สี่ ยี่สิบสี่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้ออกมาอยู่ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนี่คือต่อปีนะครับลงมาข้างล่างนะครับ สิบสามจุดเก้า ผมตีเป็น สิบสี่ แล้วเขาคูณกับเมื่อกี้สัดส่วนเท่าไหร่ สิบห้า นะครับมันอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยเอา สองจุดสองห้า ตรงนี้ มาบวกกับ สองจุดสองสี่ เอ่อ สองจุดสี่ นะครับมันเลยออกมาเป็น สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับเมื่อลงทุนไปได้เท่าไหร่ แปด ปีขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคาดการณ์แบบนี้นะครับซึ่งผมรู้แหละว่าผลตอบแทนในอดีตไม่สามารถไปอ้างอิงในอนาคตได้แต่ว่ามันประมาณนี้แหละนะครับซึ่งเราคาดหวังประมาณนี้ได้เมื่อเราลงทุนไปสักแปดปีสิบปีนะครับนี่ก็เป็นวิธีการคิดเนาะ อ่ะลงไปอีกครับเรื่องของ ข้อมูลอื่นๆนะครับว่าตัวนี้นโยบายการจ่ายปันผลนะครับไม่มีนะครับแล้วก็ในส่วนของการซื้อและการขายนะครับก็เป็น แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะครับครั้งแรกซื้อ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ครั้งถัดไปไม่มีกำหนดขั้นต่ำนะครับแล้วก็เวลาขาย แปดโมงครึ่งถึงบ่ายบ่ายบ่ายสามเหมือนกันนะครับไม่มีการกำหนดขั้นต่ำเลยแล้วก็ไม่มียอดคงเหลือขั้นต่ำนะครับได้หมดส่วนระยะเวลาในการรับเงินค่าขายคืนเป็น T บวกห้านะครับทำการขายวันจันทร์นะครับจะได้รับเงินอีกทีวันจันทร์หน้านะครับก็วันจันทร์เป็นวันที่ T แล้วก็อังคาร T บวกหนึ่ง T บวกสอง T บวกสาม วันศุกร์ T บวกสี่ วันจันทร์หน้าก็เป็น T บวกห้านะครับอันนี้เป็นรายละเอียดข้อมูลในกองทุนในหนังสือชี้ชวนนะครับก็ เดี๋ยวพาไปดูกราฟกันหน่อยครับว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้กราฟครับเห็นไหมขึ้นไปได้สูงๆนะครับแล้วก็ร่วงลงมาหนักหน่วงจริงๆต่ำกว่า ไอ พี โอ นะครับแล้วก็กลับขึ้นไปอีกแล้วซึ่งกำลังเตรียมจ่อทำ new high นะครับอีกนิดเดียวเท่านั้นอีกแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง บาทเท่านั้นเองก็เป็น new high แล้วนะครับภาพรวมดูดีเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับลงจากเจ็ดสิบลงมาแล้วก็พยายามกลับไปเจ็ดสิบแล้วนะครับ กราฟ week นี่ กราฟ week ก็เหมือนกันครับ สามสิบ กราฟ week ก็ สามสิบ นะครับกำลังจะไป เจ็ดสิบ เหมือนกันนะครับ ภาพรวมยังดูดีนะครับ สัญญาณทาง อี เอ็ม เอ ตัดขึ้นทั้งสอง time frame นะครับ ก็ดูดีใช้ได้นะครับ กราฟ day นี่ครับ กราฟ day ภาพเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แม้ว่ามันจะไม่ได้ขึ้นแบบพุ่งปรี๊ดนะครับ แต่ก็ไม่ชะลอตัวเลยนะ ก็พยายามขึ้นไปนะครับ ก็ผมยังมองว่าใช้ได้นะ ภาพรวมดูดีนะครับ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงตรงที่ว่าสัญญาณเนี่ยสามสิบ มันขึ้น เจ็ดสิบ แล้ว เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะลงวันไหนนะครับ จริงๆมันมีช่วงเนี้ย ช่วงเดือน หก มาต่อเดือน เจ็ด เนี่ย มันเหมือนมีการชะลอตัวเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้เห็นไหม แต่มันก็ไปต่อได้ เห็นช่วงที่ทำ sideway ไหมเออ มีช่วง sideway นะครับ แต่พอมันเบรกกรอบได้เนี่ยก็ไปต่อนะครับ ซึ่งภาพรวมปัจจุบันยังดูไปต่อได้นะครับ ก็ใครจะเข้าตอนนี้ก็บอกเลยว่าเราพลาดโอกาสที่ดีที่สุดไปแล้วนะครับ แต่ว่าเข้าตอนนี้ก็ต้องทยอยซื้อนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยโดยภาพรวมแล้วผมว่ามันก็เป็นตัวตัวที่ดีตัวหนึ่งนะ เพราะว่าเป็น asset allocation นะครับ มีตราสารหนี้ มีอสังหาริมทรัพย์ มีหุ้นนะครับ ซึ่งเป็น global แล้วก็ค่าธรรมเนียมถือว่าพอได้นะครับ แม้ว่าค่าธรรมเนียม front end fee จะแพงไปนิดหนึ่ง ถ้าเกิดมันไม่คิดเนี่ยจะเยี่ยมยอดเลยนะครับ แต่ว่าก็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 แพงไปนิดนึงแหละสำหรับแนวคิดผมนะ แล้วก็ดูจากตรงนี้ก็ภาพรวมยังดูดีครับสำหรับกราฟนะ ยังขึ้นได้อีกยาวๆเหมือนกันนะครับ ก็ใครที่เอ่อนั่นก็วาด trend line ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็พยายาม control แล้วก็ดูด้วยว่ามันจะไม่หลุดเนาะ จริงๆวาดอีกเส้นหนึ่งแถวๆนี้ก็ได้เนาะ วาดให้ดูนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ให้มันแตะเส้นตรงนี้ แตะตรงนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งเทรนถ้าเกิดมันหลุดเทรนเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าสัญญาณ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันอยู่ที่ เจ็ดสิบ แล้ว โอกาสลงก็สูงเหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับตัว TGINC ตัวนี้เป็นชนิดสะสมมูลค่านะครับ กองทุนเปิด Tisco Global Income Plus นะครับ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกองทุนนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับจริงๆเนี่ยตั้งมาชื่อว่าเป็นแบบ Income นะครับ ก็น่าจะเน้นเป็นเรื่องของตราสารหนี้ต่างประเทศ หรือว่าเป็น global นะครับ แต่ว่าพอดูภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นก็มีหุ้นโลกนะครับ มีอสังหาริมทรัพย์โลกด้วยนะครับ ก็ดูแล้วเป็นสัดส่วนที่น่าน่าสนใจนะ มันลงตัวดีนะครับว่าใครชอบการลงทุนแบบกระจายสินทรัพย์ทั่วโลกเนี่ยกองทุนนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะว่าเราแทนที่จะต้องไปซื้อหลายๆกองทุนใช่ป่ะ โดนหลายค่า fee มาโดนแบบลุงตุงนางนะครับ กองทุนนี้มันรวบมาให้แล้วนะครับ ก็ค่าธรรมเนียมมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นะครับ โดยที่มี front end fee หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้อาจจะหนักนิดนึง แต่ว่าผมผมผมบอกว่าถ้าเกิดมันไปกระจายหลายกองทุนเช่น สอง สาม สี่ อย่างเงี้ยนะครับ โดนอย่างละ ศูนย์จุดห้า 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 ก็ อาจจะพอกันนะครับ ดีไม่ดีกองนี้ถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ดีครับ แล้วก็ผมก็ดูฟังดูแล้วก็ชื่นชอบนะครับ รวมถึง Global Bond ที่ใช้ของ พิมโก้ เนี่ย ผมเคยลงทุนอยู่แล้ว ถือว่าดีมากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีกองทุนที่เป็นหุ้นโลกนะครับ แล้วก็อสังหาอสังหาริมทรัพย์และอินฟราทั่วโลกเหมือนกันนะครับ กลายเป็นว่าเรามีการกระจายสินทรัพย์ที่ดีกระจายตัวในเรื่องของประเทศที่ดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากสำหรับพวกกองทุนที่เป็นคล้ายๆผสม หรือว่าเป็น asset allocation แบบนี้นะครับ ก็ใครสนใจสามารถลองเข้าไปอ่านหนังสือชี้ชวนอีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ลองดูกราฟลองดูอะไร แล้วก็ลองพิจารณาที่จะเข้าซื้อดูนะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปครับว่าจะดูยังไงเมื่อเข้าซื้อตอนไหนดีนะครับ หรือว่าตัวนี้เหมาะสมที่จะเอาเข้าพอร์ตหรือยังนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเป็นคนตัดสินใจแล้วกันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ การรีวิวในวันนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามไดอารี่การเงินทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ นะครับ หรือว่า ไอ จี ก็ตามนะครับ ใครอยากดูอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ผมจะพยายามหากิจกรรมมาให้เพื่อนๆได้ร่วมกันเนาะ เพราะหลังจากโควิดหมดไปแล้วนะ อาจจะมีไปเล่นบอร์ดเกมด้วยกันนะครับ หรือว่ามีอื่นๆเนาะ เดี๋ยวลองมาติดตามกันนะครับ โอเค งั้นวันนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้อะตอมไดอารี่การเงินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ